สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูกุ้งจะมาชี้แจงการใช้เอกสารนะครับ Hi Winter One นะครับผมเดี๋ยวครูกุ้งจะแชร์หน้าจอให้ดูประกอบการอธิบายนะครับ สำหรับหนังสือ Hi Winter One เนี่ยนะครับผมเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับที่ให้นักเรียนได้ทำเพื่อทบทวนความรู้แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับภาคเรียนถัดไปนะครับ เนื้อหานะครับผมมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันจาก 3 รายวิชา คือวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาไทยนะครับ ทีนี้ ในการสอนนะครับผมในแต่ละเรื่องครูกุ้งจะบันทึกวิดีโอการสอน ลักษณะเนี้ยนะครับผมไว้ใน YouTube นะครับผมซึ่งนักเรียนถ้าหากเข้าเรียนนะครับผมก็สามารถมาสแกนอยู่ในหน้าที่ 1 ได้นะครับผมซึ่งครูกุ้งก็ได้แนบ QR code บอกแล้วว่าครูกุ้งรออยู่ใน YouTube ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับลักษณะของการเรียนนะครับผมนักเรียนเข้าเรียนได้ตามอัธยาศัยและก็ความสะดวก ไม่จำเป็นต้องเรียนทุกวันอาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็น สองครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับผมแล้วแต่บริหารจัดการเวลาเองนะครับ แต่ขอให้แบบฝึกหัดทั้ง 10 เรื่องนี้นะครับผมเสร็จสิ้นก่อนเปิดเทอมนะครับเนาะนะครับ ทีนี้นะครับจะมาลองยกตัวอย่างการเรียนนะครับ วันนี้ในวิดีโอนี้ยังไม่ได้สอนนะครับ ผมเป็นเพียงการให้คำชี้แจงในการใช้งานหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ อย่างเช่นเรื่องที่1นะครับผมเป็นเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีพยัญชนะสระและก็พยัญชนะนะครับ ผมนักเรียนเปิดตามคุณครูครับ ในหน้าที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมันจะมีส่วนเนื้อหาที่ครูกุ้งจะได้อัดวิดีโอนะครับ ผมการสอนแล้วก็นักเรียนก็เข้าเรียนนะครับ ผมตามอัธยาศัยตามที่แจ้งไว้นะครับ ทีนี้เมื่อเรียนเสร็จทุกครั้งนะครับ ผมครูกุ้งก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้นะครับ ผมซึ่งอย่างเช่นในเรื่องที่ 1 ของเรานี้นะครับ ผมแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ของเรา เป็นการเขียน ABC นะครับผมหรือ English Alphabet นะครับ นักเรียนก็จะได้ฝึกเขียนนะครับ นอกจากนี้นะครับ <coughs> แบบฝึกหัดของเราจะ <coughs> sorry แบบฝึกหัดของเราจะมีความหลากหลายนะครับ ครูกุ้งพยายามใส่มาให้เยอะเพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาในการทบทวนนะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับ ผมทางนักเรียนสังเกตเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับสัญลักษณ์นี้มีชื่อว่า Game Zone นะครับ <coughs> ในตัวของ Game Zone ตรงนี้นะครับผมให้นักเรียนได้สแกน QR code นะครับผมหลังจากที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จทั้งหมดเนี่ยให้สแกน QR code เพื่อเข้าไปยังการทบทวน ในรูปแบบของเกมออนไลน์นะครับผมก็จะทำให้เรา ได้เล่นเกมนะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนการสอนนะครับผมก็ทำให้เราจำได้ดีขึ้นเนาะนะครับผม ในหนึ่งบทเรียนก็จะไม่มีอะไรมากเพียงแค่นี้นะครับผมทีนี้ ถ้าหากนักเรียนนะครับไม่สะดวกในการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือนะครับผมไม่มีอุปกรณ์มือถือในการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ไม่เป็นไรนะครับผมให้ทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับ และก็หากผู้ปกครองนะครับผมสามารถสอนนักเรียนได้ ในบางเนื้อหานะครับผมก็อยากให้สอนช่วยเลยนะครับผมเพราะว่า ตามลักษณะของการเรียนเนาะนักเรียนจะได้ใช้มือถือในการเรียน ซึ่งช่วงเวลาปิดเทอมนักเรียนควรได้ห่างมือถือสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้เวลากับผู้ปกครอง หรือคนในครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมหากพบเจอว่าหนังสือเล่มนี้นะครับผมมีจุดบกพร่องไม่ว่าจะเป็นการสะกดคำผิดนะครับหรือข้อมูลตรงไหนขาดหายไปก็ช่วยนะครับผมขอความร่วมมือให้บอกครูกุ้งเลย อาจจะเป็นการบอกในแชทกลุ่มของเรานะครับผมหรืออาจจะเป็นการโทรมาเลยก็ได้นะครับผมทีนี้ถ้าหากมีปัญหานะครับผมในการเข้าใช้งานหรือไม่รู้เรื่องนะครับครูกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ที่หน้าที่1นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับผมครูกุ้งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าหนังสือชุดนี้นะครับผม High Winter One เนี่ยนะครับผมจะช่วยให้นักเรียนมีนิสัยรักการเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ยิ่งเราเรียนเราเตรียมความพร้อมเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะทำได้ดีนะครับผมหรือเรียนเข้าใจรู้เรื่องเนี่ยนะครับผมก็จะมีมากเท่านั้น หนังสือเล่มนี้อย่าลืมนะครับเป็นการทบทวนความรู้เดิม แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับภาคเรียนใหม่สำหรับวันนี้นะครับผมวิดีโอนี้ครูกุ้งก็จะมาชี้แจงเพียงแค่เท่านี้นะครับผมเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับผมเป็นการสอนเรื่องที่1 Goodbye everyone.